โอ้ย
มาเลยเอามา
โอเคนะโอเคนะทุกคนพร้อม
มูเจียน
พี่อ้ำค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นงานที่สนุกมากค่ะพวกเราก็แต่งตัวเป็นการ์ตูนนะคะเป็นการ์ตูนออนไลน์ชื่อ มูเจียน จำได้
สุดยอด
มาไปเลยค่ะ
เอลลอตครับเอลลอตเป็นเกมออนไลน์เหมือนกัน
เคน
เป็นอาเชอร์ครับผม
อาเชอร์
ชื่ออะไรครับ ชื่อตัวเนี่ย
ชื่อตัวการ์ตูนออนไลน์
ตัวการ์ตูนออนไลน์ครับมาจากเกม Sound Novel ครับผม
มาจากเกม Final Fantasy 10 ครับผม ก็รับบทเป็นทีดัสครับผม
รับบทเลยเหรอ
รับบทเป็นทีดัสรู้สึกว่าชอบมากเลยครับผม
แล้วพี่เอล่ะคะ
ตัดพี่เอออกตัดออก
พี่เอเป็นเจ้าชายน้อยครับ
หรือว่าชายน้อย
เป็น นวนิยายของอีตวนครับ เป็นฝรั่งเศสในเนี้ยครับผม
เนี่ยความรู้สึกที่ได้มาใส่ชุดอย่างนี้ครั้งแรกเลยป่ะครับพี่
ครั้งแรกค่ะไม่เคยแต่งเลยแล้วก็อึดอัดพอสมควรแต่จะเป็นลมรู้สึกว่าตื่นเต้นนะ
สวยนะครับผมว่าสวยนะครับ
พี่ว่าพี่สวยอะ
แต้มค่ะ
ทุกคนดูดีไปหมดเลยค่ะทุกคนก็สนุกสนานแล้วถ่ายรูปเล่นกันข้างหลังกันมีความสุขค่ะ
ว่าได้ย้อนวัยกันทุกคนเลยป่ะครับ
คือไม่มีโอกาสได้เคยแต่งอ่ะนี่เป็นครั้งแรกค่ะ
เราแต่งแล้วรู้สึกสนุกมันไม่เหมือนกับงานอีเวนต์หรืองานอะไรที่เราแบบทำกันบ่อยๆนะ มันก็เป็นอะไรที่แบบแตกต่างดีแล้วรู้สึกท้าทายดีครับผม
คือว่าเตรียมตัวกลับไปญี่ปุ่นนะครับ
เตรียมตัวไปญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ
แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยยังครับพี่
ยังขายตุลาค่ะตุลา
อ๋อตุลา
ส่งฝากันเยอะๆก่อนค่ะแล้วเตรียมไปแน่นอน
ใช่
ค่ะ อยากให้พูดถึงเด็กสมัยนี้ที่หันมาแต่งตัวคอสเพลย์กันมากขึ้น มันก็เป็นกิจกรรมอย่าง
น่า รักค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์เนอะเราได้เห็นแต่ละคนแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ได้ดีค่ะ
ค่ะ
จริงๆพวกเราก็อยากแต่งกันตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยวันนี้ได้แต่งกันทุกคนก็เลยเต็มเหนียวเลย โดยเฉพาะอ้ำอย่างเนี้ยฮะ
เต็มเหนียวยังไงคะ
พี่เอชอบแซวจริงๆพี่เอไม่ได้หรอกค่ะชายน้อยคนเนี้ย
ณเดชน์มางานนี้ทุกปีเกือบจะทุกปี
นี่เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้มาครั้งที่แล้วก็แต่งเป็นอสูรจิ้งจอกอสูรใช่ แล้วก็ปีนี้ก็เปลี่ยนแนวมาเป็นแบบว่านาทีดัสอะไรเงี้ยครับผม
แต่ละปีแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน
ปีนี้
ปีนี้น่าจะใหญ่กว่าเดิมอีกครับผมนะปีนี้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ครั้งนี้ก็แบบว่ามีแบบว่าผู้เข้าประกวดมากความสามารถมากเลยทั้งเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของการแสดงโชว์อะไรเงี้ยสุดยอดจริงๆครับ
คนเยอะมากด้วยครับคนเยอะมากจริง
มากพูดถึงกับคนที่ได้นิดนึงวันนี้เมื่อกี้เป็นไงบ้างทีมที่ชนะ
ดีใจด้วยผมว่าเขาคุ้มค่ากับการที่เขาแต่งตัวมาวันนี้ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยก็คือจัดเต็มมาก แล้วก็ชุดหนามากหนักมากด้วย ก็เท่าที่เห็นก็คุ้มค่าครับผมยินดีด้วยครับ
ถ้าสมมติให้เล่นละครแต่งนี้ไหวไหมครับแต่ละคน
อ๋อเล่นได้หมดครับเนอะ ครับ
เร็วอ้ำไหวไหมคะ
ค่ะทำไม ไปเช็คหน้าตัวเองดีกว่าเหงื่อแตก
เคนถามเคนเป็นไงบ้าง เห็นเด็กๆ แต่งตัวคอสเพลย์น้องๆ ยุคนี้นะ
จริงๆ เอาวันนี้ที่ได้มาครับก็ไม่ใช่ทีมที่เขาไม่ชนะเนี่ยจะไม่ดี เพราะว่าเราเห็นดีทุกคนเลยฮะเขาแต่งกันจัดเต็มมากๆและทีมที่ชนะนี่คือต้องยอมเขาจริงๆครับเขาดีมาก
นี่ณเดชน์เห็นความสามารถของน้องๆ สมัยนี้เป็นไงบ้างที่เขาจัดเต็มมาในปีนี้ที่ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ผมว่าในเมื่อโอกาสที่โออิชิได้เปิดโอกาสแบบนี้ให้กับคนไทยนะได้แบบว่าแสดงความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ออกมาแทนที่จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยมาหาอะไรที่มันตัวเองสนุกแล้วก็รู้สึกรักกับมันดีกว่าก็ดีใจครับที่โออิชิจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ชัวร์เลยดาวกระจายคือสปอนเซอร์ใช่ไหม
จริง
ทุกเสื่อค่ะที่ถือ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่อั้มค่ะ
ขอสั้นๆแป๊บนึงขอ
สั้นๆนะร้อนมาก
รูป
พี่